โอ้โห
ผมไม่ได้เจาะ
วิ่งแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับท่านอย่างนี้ โอ้โห โอ้แล้วกัดโคตรไกลเลยดีนะวัดอยู่ อืม อดเลย เพราะไอ้ช่อนมึง ไอ้นั่นเอาไปแดกก่อน เสียใจด้วย
BigB จัดมาอีกหนึ่งตัว น่ะ ตัวนี้พัด ล่อมาอดคอกเลย โอ้โห BigB จัดให้ครับ
นะครับไปกันต่อปลากัดดีมาก เยี่ยมนะครับ บุบ อืมต้องอย่างนั้น ถ้ากัดไม่โดนโอ้โหกูเชื่อมเลยชีวิต บุบ อืมต้องอย่างนั้น ถ้ากัดไม่โดนโอ้โหกูเชื่อมเลยชีวิต อืม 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 ว่าแล้วทำไมไม่มีแรง อืม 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 ว่าแล้วทำไมไม่มีแรง ปวดใจเลยเจองี้ หัวร่วมสองโลครับท่านท่านผู้ชม ตัวเหลือสองขีด ตัวนี้เดี๋ยว คงจะต้องปล่อยให้มัน ได้เติบโต โอ้โหนี่มึงโคตรเดฟเลยเนี่ยมึงไม่ได้เดฟธรรมดาเนี่ย <coughs> นี่ครับ เต็มคอฮะแต่เดฟจัด เดี๋ยวตัวนี้โอ้โหดูยาวยาวสามวามั้ง เดี๋ยวเราปล่อยมัน ให้มันไปโตหน่อย ปล่อยไปบ้าง ว่าแล้วไม่พุ่งกัดแบบมันไม่มีแรงนะฮะ โอเคไป เองเดฟเกิน ไป แจ๋ว นะฮะกระป๋อมBigB นับเป็นหนึ่งเยี่ยมครับ อืม อืม อะไรกันเนี่ย อย่าหลุดนะ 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 โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่โดเหรอ พี่โดเหรอเนี่ย อะไรกันเนี่ย อย่าหลุดนะ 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 โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่โดเหรอ พี่โดเหรอเนี่ย เดี๋ยว โอ้โห แรง แรงไปไหนล่ะ เออ เอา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  เอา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 ไม่ได้คืนแล้ววันเนี้ย อืมเต็มแล้วน้ำอืม เต็มลำเรือ เท่านั้น อืม เป็นพี่โดไปนะฮะตัวนี้ โอ้โหเหยื่อ สีกเลย อือหือเหยื่อสีกเลยนะฮะ เป็นนี่ครับชะโดไปฮะ ตัวนี้สีสีสวยฮะ นี่ฮะ จัดเป็นเจ้าตัวนี้ฮะ กระป๋อม BigB เป็นหนึ่งโอ้โหนี่เชียร์เละมากนะฮะตัวนี้ แต่วันนี้จัดมา หลายตัวมากนะฮะ ชะโดครับ โอเคฮะกระป๋อม BigB ครับเป็นหนึ่งเอี่ยมครับ ได้สี่ห้าตัวแล้วครับ ได้สี่ห้าตัว ตกใจได้ปังเลย โอ้โห ผิดที่อ่ะ บ้าเลย โอ้ โอ้เด็กช่อน บูบบูบบูบ อือ โอ้ อือ บูบบูบบูบ อือสองโล บูบ โอ้ โอ้เด็กช่อน บูบบูบบูบ อือ โอ้ บูบบูบบูบ อือสองโล เป็นไงล่ะโอ้โหย้อนกล้อง แต่ไม่เป็นไรฮะ ปลาใหญ่ ใหญ่เลยอะ ต้องอย่างนี้ มันจะกัดมือกูละ นี่นี่นี่ มันช่างโหดร้ายเหลือเกิน เป็นไงล่ะครับ ตีย้อนหลัง พุ่งพุ่งอุ้ย อืม ไม่ได้อืม อืม อืม กับกระป๋อมบิ๊กบี สีดำนะครับท่าน นี่โอ้โหตัวนี้ไอ มีแต่แตะสองโลนะตัวนี้นะ บิ๊กบีนะเป็นหนึ่งนะฮะโอ้โหคลองนี้ใหญ่ ปลาใหญ่ๆทั้งนั้นใหญ่จริงๆใหญ่จริงใหญ่จังเลยฮะ แต่บิ๊กบีนะเป็นหนึ่งนี่ จัดว่าเด็ดเลยฮะเหลาปลาได้ดีมาก นึกว่ามันพุ่งหนีไปแล้วเมื่อกี้มันตกใจ ตีใส่เข้าไปโอ้โหมันตามออกมากัดได้อีก ไปฮะบิ๊กบีได้เป็นหนึ่ง เยี่ยมเลยครับ โอ้โห โอ้โห ปากเท่ากระมังอีกแล้ว ปากเท่ากระมังอีกแล้ว ปากเท่ากระมัง ปากเท่ากระมังอีกแล้ว ปากเท่ากระมังอีกแล้ว ปากเท่ากระมัง แต่ละตัวแต่ละดอก ปากเท่ากระมังเนี่ย อืม โอ้ยตัวนี้อ้วนท้อง เอ็งไปกินอะไรมาหืม เอ็งไปกินอะไรมาท้องได้ใหญ่โตขนาดนี้นี่ก็เป็นเป็นกระปอมบิ๊กบี นะเป็นหนึ่งโอ้โหเป็นไง ช่อนคลองนี้ อ้วนใหญ่โตเหลือเกิน เห็นไซส์แล้วก็ จี๊ดจ๊าดไปหมดก็โอเคนะกระปอมบิ๊กบีนะเป็นหนึ่ง ช่อนใหญ่ๆ ปลากัดดี ไปดูกันต่อเยี่ยมเลยครับ พังมั้ง อืมอืม อืมอืมอืม วิ่งไหมวิ่งไหมวิ่งไหม วิ่งไหม วิ่งไหม อ้าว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 
มาแล้วบิ๊กบี สีเขียว จัดมาให้ละครับ
โอ้ย
สายปลาเค็ม
น้ำ น้ำลงเป็นคลื่นขนาดนี้ปลายังกัดอ่ะ ไม่ธรรมดา
อืม
ไปกันต่อครับปลากัดดีมาก บิ๊กบีสุดยอด